ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Mobile Legends อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นคลอส skin Prime นะครับ ก็เมื่อกี้ก็เป็นเบมที่ผมเอามานะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว skin เฉยๆนะ จริงๆ skin มันเข้ามานานแล้วนะครับ แต่ผมแบบ เพิ่งจะได้เล่นนะครับ เพิ่งจะแบบว่าทำคลิปลงนะ ก็ช่วงนี้ก็ขี้เกียจนะครับ แล้วก็ป่วยด้วยนะครับ แล้วก็เลย ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะ เรายืนเลนเจอกับ ไอริเทลนะครับผมเป็นไอริเทลฝั่งโน้นนะ ต้นเกมเราก็ยืนเคลียร์ creep ไปก่อนนะครับ ผมอาจจะไม่ได้เล่นเก่งมากนะครับคอร์สเพราะว่าผม เล่นไม่ค่อยเป็นนะ ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ก็คิดว่าพอได้อยู่นะ มารีวิว skin เฉยๆนะครับ ไม่ได้แบบว่า มาโชว์เก่งอะไรนะครับ จึ๊บจึ๊บ trade เลยนะครับ คิดว่าไหวอยู่นะครับ ผมคิดว่านะ แล้วเก็บปูนะ เรียบร้อยได้ปูนะครับกดสะท้อน ยิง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 สวยครับ ได้ first blood นะ จังหวะฟลุกนะครับ เกือบตาย แล้วก็ว้ากลับบ้าน เฮ้ย โอ้โห โอ้ย มาสองตัว flicker เรียบร้อย ไม่น่ารอดนะครับ ช่วย เรียบร้อยนะครับ เขา flicker นะ เราก็กลับบ้านไปทันด้วยเสียดายนะครับ โอเคครับ เกิดมาก็มาเคลียร์ creep เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็น skin ที่ เป็น skin Prime นะที่แบบเข้ามาเลเวล75นะครับ เข้ามานานแล้วแหละนะครับ ตอนแข่ง M6 นะครับ ก็ ผมก็ไปจัดมานะครับ ก็เล่นทำ quest ทุกวันก็ได้แล้วนะครับ ตัวนี้ โอ้ยโดนลุมโดนลุมนะครับ พอเราได้เวล4พอดีนะ กด ulti เลย ลำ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 สวยครับ ได้มา1 kill นะ ชึบอุ้ยเซเลน่าปาแม่นมาก สวยครับ double kill นะช็อตนี้ ครับมาฟาร์มปูต่อนะครับ สวยมากนะครับ เมื่อกี้ skin ก็สวยนะครับ เอฟเฟกต์สวยอลังการมากนะครับ ผมจำไม่ได้ว่ามันเท่าไหร่ 399 เพชรนะครับ ก็ได้แล้วนะแต่ต้องเก็บว่า จะต้องเก็บเลเวลทุกวันนะ ไม่มีอะไรแล้วก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ เคลียร์ creep เคลียร์ creep นะครับ เคลียร์ creep โอ้ยฮิวดามาเติมนะ เรา กด ulti ไปก่อนนะครับ จะตายนะหนี <laughs> กลัวไม่รอดนะครับ อุ้ยอย่าเพิ่งใจเย็นขึ้นมาอะไรเยอะจัง ขึ้นมาแต่เลนเราเลยนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ulti แล้วนะ item มาออกเป็นดาบดำชิ้นแรกนะครับ แล้วก็เป็น เขียวม่วงนะ เป็นดาบม่วง ผมไปดูแข่งมา เพราะว่ามัน ลำแรงมากนะครับ ต้นเกมอะ ระวังระวังนะครับเขาอยู่ในพุ่มเยอะนะ2ตัว ค่อยเล่นไปนะครับเราเพื่อมาเติมนะครับ จังหวะนี้ไอริเทลเขาไปเติมกลางนะผมก็เลย ตีป้อมเลยนะครับเราป้อมเลยนะแล้วก็ ใน minimap เห็น จูซินกับฮิลดานะกำลังเติมขึ้นมา ผมรีบตีป้อมกันยังไงมาแล้ว ชิ้นหนึ่งเช็คไปก่อนนะแล้วก็รับเอาตัวบางก่อนครับ จึบจึบจึบอุ้ยเกือบตายเราเกือบตาย วัดเลยวัดเลย เขาเจ็บอยู่นะจึ๊บ ตีตี สวยครับได้มาหนึ่งโอ้ยเราไม่รอดอยู่ดีนะครับโดน อาริเทลดักนะแล้วก็มีเบเดมาด้วยนะครับ น่าจะเสียป้อมนะครับช็อตนี้อุ้ยสวยสวยเบียดเราสวยสวยครับ โอเคครับเกิดมาก็มากันป้อมนะเสียคลิปเรา เริ่มรวยแล้วนะครับแล้วก็ คิดว่าไหวนะ1-1ก็น่าจะไหวกับอาริเทลอยู่แล้วนะครับตอนนี้ ก็ดันเดิมแล้วนะเราสามารถกดดันเขาได้อุ้ยโอ้โหปาเซเลน่าปาแม่นมากนะครับ จังหวะนี้น่าจะได้ป้อมนะ เรียบร้อยครับได้ป้อมนะแล้วก็เต่า โดนลาไปแล้วนะครับตัวแยก แล้วก็ประคองเรียนเคลียร์คีปไปก่อนนะครับ เราไปเอาคีปกลางกันดีกว่าครับเฮ้ย เข้ามาสอง เฮ้ยใจเย็นเพื่อนโอ้ย คนสะท้อนลำเลยลำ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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห เบเนมาเติมอะ ไม่รอดนะครับ นิดเดียวอ่ะจะตายก็ไม่ได้นะครับ นี่ครับเกิดมาก็มากันป้อมเหมือนเดิมนะครับ จึ๊บจึ๊บเหมือนเขาจะเข้าบัฟเราหรือเปล่านะครับฝั่งนู้น ยิงไปก่อนนะครับปาไปด้วย เหมือนเขาจะเข้าบัฟเรานะ ไปช่วยเพื่อนนะครับช็อตนี้ จึ๊บจึ๊บยิงยิง ยิงต่อไปนะอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเขาเอาจริงปะเนี่ย อุ้ยจะตายจะตายจะตายอุ้ยฮิวดาใจเย็นเพื่อนยา โอ้โหเข้ามาเยอะเกิน <laughs> โอ้ฮิวดาเอาสุดเกินนะแล้วก็แลกกันไปนะครับ ช็อตนี้ เรามาเอาป้อมล่างดีกว่าครับช็อตนี้ นี่นะ item ชิ้นต่อไปผมเอาเป็น ดาบเหลืองก่อนแล้วกันนะครับตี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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยพูดกดลำทำไมเนี่ยกดผิดอ๋อ เรื่องนี้กดผิดจริง อะไรวะเนี่ยอันนี้กดผิดจริงทุกคน โอ้โหจบเลย คือจะกดออกแล้วจะไปกด ulti เฉยเลย เหมือนเพื่อนจะบวกกันนะครับ ตรงกลางตรงกลางครับตายไปสองแล้วอลิเทลใจเย็นเพื่อนจุ๊บ จุ๊บอุ้ยอุ้ยฮิวดาวสุดมันอะอุ้ยฮิวดาวสุดมาก เรียบร้อยครับได้มาหนึ่งอุ้ยแล้วโอ้ยนี่กดผิดอีกแล้ว โอ้ยผม ไม่ได้เล่นนานอ่ะมันมาละ ยิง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 สวยครับ double kill นะ เราหนีไปฟาร์มหาเลือดก่อนละกันนะครับ ตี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 คลิปหาเรื่องก่อนนะ มีคลิปแรกนะครับฟาร์มหาเงินก่อนละกันนะครับตอนนี้8 kill แล้วนะครับก็มีบาร์มอนด้วยนะครับดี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  เขากดสะท้อนแล้วนะครับบาร์มอน ระวังกระทุบนะผมว่าต้องวิ่งมาทุบนี่อึ้งยังไง ตีตีตีอุ้ยเข้าป้อมเข้าป้อมนี่เราตายสวยครับได้ shutdown นะ ว้าวกลับบ้านก่อนละกันนะครับเราเจ็บ โอ้ยยังมีเพื่อนโดนเรียบร้อยอุ้ย ปลาโดนปลาโดนอุ้ยแต่เราเจ็บอะ กลับไปลำจุ๊บจี้ <laughs> โอ้ยเลือดเราน้อยเกินอ่ะไม่น่ากลับไปเลย โอ้คิดว่าลำแล้วแบบจะดูดเลือดเนี่ยมันดูดไม่ขึ้นนะครับ เสียใจ ทีมเราก็เรียบร้อยได้มาคืนมา1ตัว ฟาร์มหาเงินก่อนละกันนะครับเหมือนจะบวกกันอีกแล้วนะเพื่อนเรา เข้าแล้วร้อยตายไป1ตายไป2จึ๊บจึ๊บลำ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 จึ๊บอุ้ยโอ้โหโดนยกก่อน ได้มา1คิวนะแต่เพื่อนเราเสียไป3นะครับ ค่อนข้างเจ๋งนะครับ <laughs> จัดนี้ เจ๋งเกิน เราก็ กันบ้ากันต่อไปนะครับเกมค่อนข้างตามนะเมทเรา0-10อะคิดดู ช็อตนี้เหมือนเพื่อนจะไปเอาหลอดนะ เฮ้ยโดนไล่โดนไล่อู้หูทุกโคตรแรงอุ้ย เกือบ ใจเย็นเพื่อนกดสะท้อนแล้ว เรายิงห่างๆอย่างห่วงๆแล้วกัน ยิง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  ยิงครับสวยได้มา1 assist เพื่อนเราเสียหมดแล้วเฮ้ยตัวนี้สวยครับได้มา1 kill ลำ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 สวยครับได้มาอีก1เฮ้ยจูซินจูซิน จิ๊บจิ๊บสวยครับได้มา5นะช็อตนี้ สวยงามเลย เราเคลียร์คลิปก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ ตีหลอดนะครับเพื่อนน่าจะตีหลอดนะอุ้ย โอ้โหดู mage ทีมเราพิมพ์ easy ตัวเองเล่นแบบว่าแจกมากนะ <laughs> อย่างภาระทีม easy เราตีหลอดก่อนแล้วกันนะครับ ดูดิ1-11 <laughs> ฝั่งโน้นก็บูลลี่คืน บูลลี่ mage เรานะครับเอามาเอาป้อมล่างดีกว่า เฮ้ยมาสองมาสองอุ้ย ยูดาทุบแรงมากอะ โอ้โหกับตาอุ้ยกดผิด กดว้ามาทำไมก่อน ระวังนะอุ้ยอลิเทลวิ่งมา ยิงยิงยิงสวยดีนะเพื่อนมีเพื่อนรับเราช่วยอยู่ ได้รับเขียวแล้วนะครับลองออกดูนะว่ามันจะยิงแรงขึ้นไหม ผมก็ปกติเขาไม่ออกกันนะแต่ผมแบบอยากลองดูอะ น่าจะออกกันไกลดีกว่าหรือเปล่าผมไม่รู้นะอันนี้ก็ มั่วๆไปนะเน้น skin นะครับ เรามาดูความสวยของ skin นะ แต่วิ่งช้ามากอะผมขายรองเท้านะ
Your team destroyed a turret.
เฮ้ยโจซินโดน จึ๊บจึ๊บสวยครับได้มาหนึ่งสวย ก็ยิงแรงอยู่นะ ได้พลังโจมตีมานะครับ14 คิวแล้วนะครับตอนนี้เฮ้ยเขาเยอะอยู่นะ จึ๊บเฮ้ย ตีป้อมตีป้อมนะครับตีป้อม อุ้ยแรงมากอะ ไม่ถึง เบเน่เขาอะแรงมาก ปลาโดนนะแต่เข้าไม่ถึงนะครับ ตีตีตีอุ้ย เจ็บอ่ะทุกคน จังหวะนี้บาร์มอนเดินมาไกลนะโดนเซเลน่าด้วย อู้นี่ไงล่ะเจอทุก skill นะครับ เฮ้ยข้างบนใครตายอ่ะลูคาตายละ เฮ้ยบวกกันแล้วเหรอ เฮ้ย อุ้ย โอ้ยโดนอะไรไม่รู้โอ้ยได้มา1 kill กลับบ้านก่อน อุ้ยเพื่อนไม่นะ ตายหมดแล้ว เฮ้ยออกกำลังกายมาก็ไม่มีอะไรอ่ะเอ้ยวิ่งไม่ทัน <laughs> วิ่งกระช้าเรียบร้อย ตายนะครับ โอ้โหลูคัส19เฮ้ยทีมงานไปบวกกันอีกแล้ว อุ้ยได้มามันมาหนึ่งแล้วก็ตายไปหนึ่ง โอ้ยผมกำลังไปวิ่งช้ามากลาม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 เสียหลอด หมดทีม เราก็หมด skill นะครับ คือไม่มีใครแล้วทุกคนลาก่อนรอบไปนี้รอดไปเนี่ย คือเกิดก่อนละกันวิ่งวิ่งวิ่ง เฮ้ยลูกค้าถอยมาก่อนเพื่อน อุ้ยอันนี้เข้าอย่างเดียวเลยเพื่อนถอยมาก่อน โอ้ ซุปเปอร์แมนมันอะโอ้ยลูกค้าเรียบร้อยไม่มีคนกันบ้าน เซเลน่ากับผมกันไม่ไหวแน่นอนนะดูจาก ทรงแล้ว ไม่ไหวอ่ะกันไงเนี่ย โอ้โหคลิปตีกว่าจะตาย จึ๊บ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 เรียบร้อย ไม่ทันได้มาหนึ่งก็ไม่ทันอยู่ดี <laughs> ไม่ไหวอ่ะเกมนี้นะครับก็ แพ้ไปตามระเบียบนะครับผมได้ MVP ทีมแพ้นะดูทีมเราซะก่อนนะครับป่า 0 3.0 นะ โอ้โหก็สำหรับคลิปนี้แค่นี้ละกันนะครับทุกคน นี่นะครับ report เลยนะครับ 3.0 หนักเลย2คน ก็ไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบาย